แล้วดูครับ
ยังไม่ต้องถอดแล้ว
ไม่เป็นไร
ขอเปิดไฟหน่อย
ไปเลย เป็นยังไงบ้าง
เนี่ยครับมันวิ่งแตกร้าวแบบนี้ครับทั้งสองข้างที่ผมเห็นผนังด้านบน
อ๋อ ตัวนี้ใช่ไหม
เนี่ย
ตัวนี้มันเอียงออก
ที่ขาดไป ช่วงนี้
แต่ผมเห็นแล้วจะเหมือนกับบ้านหลังนู้นแหละ
ครับผม
เหมือนบ้านท่านที่เมื่อกี้หลังแรก
ครับ
โอเค
ไม่ดูละ เข็มสมบูรณ์ค่ะ
ครับตรงนี้ตรวจแล้วเข็มสมบูรณ์ใช้เอโค
ใช่ค่ะ ไซส์คอ
เข็มสมบูรณ์รูปร่างหน้าตาเป็นยังไงดูอีกที
เป็น ไม่มีรอยเหลี่ยม
คล้ายๆ seismic case
ค่ะใช่ไม่มี
ปึ๊บยาว
ผลขึ้นยัง ผลมาสิ
มีไหม
นี่ฮะลูกบ้าน โอ้มีเครื่องเกี่ยวนั่งหลังข้าขอ
เห็นไหมแล้วเข็มสมบูรณ์ พอเข็มสมบูรณ์แล้วยังไงมันยังเกิดอย่างนี้ได้ ก็แสดงว่าเป็นอย่างที่ผมคิด
ไม่ต้องดูที่พาย
เนี่ย
ถือเป็น
เป็นที่ตรงนี้
จะอยู่ทางด้านหลังค่ะอาจารย์
1 2 1บ้าง1 2
มน
ครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร อันนี้เป็นสัญญาณที่มันเกิดเป็นเขา
ค่ะ
แต่พวกนี้มันมีเล็กๆนิดหน่อยเป็นเรื่องเหมือนกับ
นิดหน่อย
hair crack แบบนี้มันฟ้องหมดเนี่ย
อ่าฮะ
ทางนี้ท่านไม่ยอมออก
โอเค ขึ้นสัญญาณ smooth
ก็เหลืออย่างเดียวเรื่องความยาวความยาว
ความยาวมันจะไม่เห็นอยู่แล้วเพราะ ปลายเข็มไม่กระดกที่ปลายเข็มเนี่ยฮะปกติมันต้องกระดก
โอ้
ปึ๊กมันไม่เห็นไงเพราะที่ไม่เห็นเนี่ยเป็นเพราะว่าอะไรเป็นเพราะว่าปลายเข็มอยู่ดินเหนียว
ใช่
end bearing มันน้อยถ้าอยู่ทรายเอาเปรียบเทียบง่ายๆถ้าอยู่หินเนี่ย มันฟ้องเลยปึ๊ก ก็ไม่ใช่เรื่องซีเรียสเวลาดูเรื่องพวกนี้ก็คือหนึ่งมีรอยแตกหักบกพร่องตรงไหนสัญญาณแตกหักบกพร่องแล้วยังวิ่งไปถึงปลายเข็มไหมถ้าถึงปลายเข็มก็
เบื้องต้นผลการตรวจเข็ม
ยังโอเคสมบูรณ์เข็ม
เป็น
ก็จะมีเรื่องกระเบื้องที่ว่ามันหลุด
สมบูรณ์ ครับ
ร่อน
ครับ
กระเบื้อง
แล้วก็รอยวิ่งใน
ไล่ ไอ้ส่วนนี้ ช่างโครงการเพิ่งซ่อมไปก่อนหน้านั้นแล้วทีนี้มันก็ไล่ขึ้นมาเลย
เวลาท่านบอกผมเหลือบมองผนังเห็นไหม
ครับ
ทุกครั้งถ้ามันมีรอยแตกหรือรอยแยกรอยปูดอะไรก็แล้วแต่มันต้องขึ้นผนัง มันไม่ขึ้นผนังก็โอเคเราก็จะบอก
ขึ้นแบบตรงหรือขึ้นแบบ
ขึ้นตรง
อ๋อขึ้นตรงอย่างนี้
ครับต้องขึ้นตรงมันต้องต่อเนื่องเพราะเป็นโซนเดียวกัน
ค่ะ
นะครับ
แล้วเหมือนกับตรงนี้ที่ว่ามันเริ่ม
แต่ปกตินะครับจะบอกนิดนึงถ้าเสาเข็มสองต้นนี้เกิดการทรุดตัวถ้าเกิดการทรุดตัวเนี่ยมันจะไม่โชว์แถวๆนี้หรอกมันโชว์ไปไกลเกือบจะถึงเสาต้นถัดไป
เหมือนกับตรงนี้อาจารย์
มันเป็น support ต้าน
ที่มันเริ่มแตกวิ่งเส้นเนี่ยมันเริ่มไล่ขึ้นมาแบบนี้
เนี่ยค่ะอาจารย์
แล้วพื้นเราแตกไหม
ให้เคลียร์พื้นที่ตรงนี้เคลียร์
พื้นแตกค่ะ พื้นกระเบื้องตรงนี้ไม่แตกใช่ไหมคะ พื้นกระเบื้องแตก
หนูจิตบุญก็สำรวจตัวนี้ด้วยนะ
ไปไม่ค่อย
ค่ะอาจารย์ เอาบล็อกนี้ใช่ไหมคะ
อาจารย์แล้วก็ส่วนตรงนี้
ล็อก ตัวนี้ด้วยนะเฉพาะอย่างน้อยห้องข้างเคียงสองสามหลังก็ตัวนี้ การทรุดตัว
คือสำรวจการทรุดตัวล็อตโครงการซอย 7
การทรุดตัว อาจจะไม่ทั้ง หมดเอาสักสามห้องติดกันเนี่ย
ซ้ายขวา
ห้องริมไม่อยู่ป่ะ
ซ้ายขวา
น่ารัก
คุณ
นะ
คุณสิทธิ์ห้องริมอ่ะ
เนี่ยหลัง
เขา
ตรวจที่ไหน
ของลุงอยู่
เป้อยู่ไหนเป้
ไม่ใช่ห้องริมนู้นเนี่ย
อาจารย์ครับแล้วด้านบนที่เกี่ยวกับที่ตรงกับอุปโตเนี่ยที่มันแตก
หาเป้เหรอ
ตรงมุมวงกบ
เฉียงทั้งสองข้างครับผม
มุมวงกบ ตรงไหน แล้วผมตอนแรกผมคิดว่าทางซ้าย เพราะคุ้นหน้ามันลูกศิษย์ผม
ไม่ว่ามันแตกเฉียงขึ้นไปแบบนี้
อ๋อ โอเค
แล้วก็แตกเฉียงขึ้นมา ตรงเนี้ยอันนี้เขาเพิ่งทำมานะครับมันจะแตกขึ้นมาแบบนี้ ถึงตรงนี้
วงกบประตูหน้าต่าง มีโอกาสเกิดขึ้นได้จากการยืดหดตัวของวงกบประตูหน้าต่างที่ไม่เท่ากัน
ที่มันเกิดการลั่นอะไรพวกนี้ด้วย
ถ้าลั่นต้องดูข้างบนที่ผมอยากจะทราบคือลั่นยังไงตรงไหน
มันเสียงดังเปี้ยเปี้ยอยู่ในช่วงบริเวณ
ผมอาจจะต้องดูโครงสร้าง หลังคา โครงสร้างหลังคานี่มีการ
ของเรานี่วงกบมันเป็นไม้หรือเป็น PVC
PVC
เป็น PVC ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ
เบื้องต้นรอยร้าวตรงนี้อาจารย์มองว่าเป็นรอยร้าวจาก วงกตกับ
วงกบประตูหน้าต่างการยืดหดตัวที่ไม่เท่ากันของวัสดุสองชนิด
ไม่น่าจะเกี่ยวกับฐานรากจากข้างบนที่ส่งผลกระทบมา
ไม่เกี่ยวกับฐานราก มันไม่เหมือนกับห้องที่เราไปดูห้องนั้น
ค่ะ ห้องนั้นที่วิ่งขึ้นมา
ที่ ห้องนั้นคือตรงนู้นไม่ใช่ไม่เกิดข้างบนกว้างข้างบนแล้วเฉียงด้วยอย่างเงี้ย
อืม
ทะลุด้วยอย่างเงี้ย
อืม
แล้วตรงนั้นไม่ใช่วงกบประตูหน้าต่าง
อืมอืม
ไอ้ตรงนั้นเนี่ยคือที่ดูมาทั้งหมดเนี่ย มีห้องนั้นห้องเดียว ที่ผมค่อนข้าง
91 ค่ะ
เป็นห่วงว่ามันอาจจะเกิดจาก
คือมัน จะมีลักษณะอย่างเงี้ยค่ะ หลายหลังอยู่ถ้าอย่างเงี้ย
ถ้าไหลหลังเนี่ย
จะต้องซ่อมจะซ่อมยังไงคะ
ให้ ผมก่อนซ่อมจะต้องมีการขีดเส้นอย่างที่เมื่อกี้ผมบอก
โอ้ ถ้าอย่างนี้บ้านหนูก็เป็นนะ เป็นเหมือนกัน
ค่ะ
อย่าเพิ่งซ่อมให้ขีดเส้นขวางรอยร้าวนะครับขีดเส้น ทาบรอยร้าวกับวัดไว้สัก2 เซนอย่างเงี้ย
ค่ะ
ดูความยาวถ้ามันขยายเพิ่มขึ้นวันถัดไปเรามาวัดมันจะต้องไม่ใช่2 เซนละ ขีดเส้นธรรมดาดินสอเนี่ย
ค่ะ
ขวา ค่อมรอยร้าวไปเลยกลับไปขีดที่ปลายของรอยร้าวเส้นนี้หรือจะมีเส้นนู้นก็แล้วแต่ขีดไว้ถ้ามันเกิดลามต่อไป
ค่ะ
แสดงว่ามันยังไม่หยุด แต่ถ้ามันเกิดลามไปเรื่อยๆแล้วมันไม่หยุดมันยาวไปเรื่อยๆแล้วคมชัดเรื่อยๆไม่ใช่วงกบแล้วมันเป็นเรื่องอื่นแล้ว
อันนี้คือมัน
ถ้า
เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งรีบแก้ไขตัวนี้
เป็นวงกบมันลามได้กี่เซนยังไงอัตรา
ครับผม
ไม่เกินส่วนใหญ่ไม่เกิน30เซน25เซน
ต่อ
ต่อ1รอยที่เกิดจากจะต้องเกิดที่มุมวงกบไล่ไป
ค่ะค่ะมุมวงกบ
มุมวงกบแล้วนับจากมุมวงกบไป
เพราะว่าหลายหลายหลายหลังที่เขาลงดู
แต่ถ้าเกิดเกินกว่านั้นแล้วคมชัดขึ้นเรื่อยๆกว้างขึ้นเรื่อยๆตรงบริเวณมุมวงกบจะกว้างขึ้นกว้างขึ้นและเล็กลง
ก็จะเป็นลักษณะ
ดูดี
ไปเรื่อยๆเนี่ยอย่างเงี้ย ยาวเกินกว่า25เซนโดยประมาณ
ค่ะ
เริ่มบ่งชี้แล้วว่ามีปัญหาเรื่องอื่น
คือเหมือนแบบห้อง
ถ้ารอยร้าว ไม่เกิน25เซนซ่อมได้ยังสบายใจไม่ถึงกับไม่ต้องซ่อมก็ได้
ยังสบายใจว่าไม่เกี่ยวกับโครงสร้างฮะยังไม่ต้องซ่อมก็ได้
แล้วเราต้องแล้วถ้าพอมันนิ่งแล้วสมมติว่าพอ 25
เราถึงค่อยซ่อม
แล้วเราต้องซ่อมยังไงคะ
ก็ซ่อมซิลิโคนหรืออะไรก็ได้ได้หมด
ก็คือเพื่อความสวยงามไม่เกี่ยวกับโครงสร้างละ
ครับ เพื่อความสวยงามแล้วนะครับ
25เซน
คือตรงนี้มันก็เป็นเหมือนกันหมดนะ
ครับ
นอกในก็ต้องติดนะ
ครับครับครับนั่นแหละครับวงกบตัวหน้าต่างเป็นแบบนี้ครับ
คุยกับผู้หญิงเนี่ยแหละ ลูก
ดีแล้วที่สังเกตให้ทำแบบนี้ผมว่านะ
ลูกป๊อก เข้าบ้าน
สังเกตไปอย่างเงี้ย
พอเข้าไปนี่มันติด
อาจารย์ถ้าดูโดยรวมหลังนี้น่าเป็นห่วงอะไรบ้าง
ครับ ผมยังไม่ได้ห่วงถึงขนาดที่ขั้นนั้นน่าจะมาจากประเด็นที่ผมว่า ครับแต่ก็สุดแล้วแต่เจ้าของกันที่ผมถามว่าอยากจะขายคืนอะไรก็ว่ากันไปอันนั้นก็แล้วแต่เราคงไม่เข้าไปเกี่ยว
ทำไม เราต้องกัน มันก็ต้องให้มันหมดไง ก็ต้องทำให้มันหมดไงก็ต้องทำให้มันทำให้หมด
เจ้าของห้องที่เมื่อกี้เราไปดูห้องที่ว่าบอกเป็นห่วง
จะมาให้เราทำได้ยังไงมันจะหาเรื่อง
ห้องนั้นแกมาด้วยป่ะ
ที่ร้าวขึ้นชั้นสอง
ชั้นสอง
ทำธุรกิจเราก็
ไม่ได้มาครับ
ไม่ได้เดินทางมา
ห้องนั้นล่ะ
อันนั้นน่าเป็นห่วงที่สุด
คือไม่ได้ห่วงว่ามันจะพังแต่ห่วงว่าเนี่ยห้องนี้จะเป็นตัวบ่งชี้ห้องอื่น
ห้องกลางใช่ไหมครับ
ห้องเขาแข็งแรงแต่ว่าห้องอื่นซ้ายด้านซ้ายเนี่ยที่เมื่อกี้เราเดินเข้าไปเนี่ยท่านหัวหน้าเข้าไป
อันนั้นบ้านเลขที่เท่าไหร่นะ
ซอยเก้า
ก็จะเห็น นั่นแหละห้องนั้นน่ะ
ซอย7ซอย7
ห้องนั้นอาจจะเป็นตัวบ่งชี้ห้องซ้าย
ห้อง
บ้านคุณแดงซอย 7
91 หรือเปล่า
อ๋อ
90
จำได้ไหมที่ไปเดินดู
90
89 ครับ
ชั้นสอง
9
89
89
หลังที่มันร้าวขึ้นชั้นสองนะคะ
89ใช่ครับ
จริงๆมันไม่ได้ร้าว
89
89
จากชั้นขึ้นชั้นสองมันร้าวจากข้างบนลงมา
อ๋อ
สังเกตรอยกว้างมันเกิดข้างบนบนเส้นนั้นแสดงว่ามันเริ่มเกิดจากข้างบนแล้วลามมาแล้วมันโค้งด้วย
แต่ว่า
มันบ่งชี้ด้านซ้ายเนี่ยไม่ห้องใดก็ห้องหนึ่งห้องเขาแข็งแรงแต่ห้องอื่นเนี่ยมีการขยับตัวทำให้รอยร้าวนี้เกิดขึ้นทั้งหมดที่ดูวันนี้ไม่ว่ากี่ห้องห้องนั้นห้องเดียวที่ผมสนใจ
90 แล้วก็
ที่หน้างาน
แต่ไม่ได้หมายความว่าห้องนั้นซีเรียส ห้องนั้นกลับแข็งแรงแต่ห้องอื่นด้าน
แต่นัด
ห้องข้างๆต้อง
ซ้ายขยับ
ไปเรียน
ซ้ายด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ข้างๆเพราะฉะนั้นต้องฝากเนี่ยหนูที่
ฝั่งผมฝั่งบ้าน
อ๋อ
จบจุฬามาเนี่ย
น่าจะเสร็จไม่รู้เนี่ย
อาจารย์ฝากหลายหลังเลย
ต่อโทญี่ปุ่นเลย
ต่อโทญี่ปุ่น
ไปนัดกันมา
ไม่ไปอเมริกาเลย ต่อด้านไหนซอยหรืออะไร
ทะเลอะทะเลอะ
โครงสร้างค่ะ
ทะเลไหนอะ
โครงสร้างแสดงว่าชอบโครงสร้าง เรียนทำไมโยธาฟ้องกันแหลกลาน ลูกชายผมไปเรียนวิศวะเครื่อง เมคคาทรอนิกส์หมด
ไม่
จบโทฟีโบ
ไม่รู้อยู่ไหนอะ
สุดท้ายไม่ต่อเอกไปเรียน
คือนั่ง
นิติ
เล่นไลน์อยู่
ภาคค่ำคือเขาคงเบื่อ แต่โยธาเนี่ยโอ้โหปัญหาเยอะมาก โอเคนะครับทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ
ครับ ไม่มีดูบ้านเพิ่มเติมนะ
ไม่มีอะไรนะครับพอแล้วเนาะ
อาจารย์ครับไอ้ตรงนี้มันก็เป็น
เดี๋ยวผมไปไม่ทัน
เอาสัมภาษณ์ไหมคะ
รอยบด แตกร้าว
รวมเนาะรวมหรือจะแยกคะ
ครับไม่เป็นไรให้สังเกตไว้นะครับ
รวมได้เนาะเป็นสกู๊ปใช้เป็นไวเลสหรือเป็นอะไร
เพราะเมื่อก่อนมันนิดเดียวนี้
ไว้เลยครับ
งั้นเดี๋ยวเอาไวเลสคู่
มันไล่ขึ้นไปแล้ว
ครับครับครับ
ก็ได้ค่ะจะได้โลโก้ไม่ต้องขึ้นเนาะ
ได้
พี่เลเดี๋ยวขอไวเลสเตรียมให้อาจารย์กิตค่ะเดี๋ยวไปสัมภาษณ์ข้างนอกตั้ง
เราจะ ขายคืนด้วยใช่ไหมห้องอ๋อครับ
จ้า
ก็ไม่เป็นไรอันนี้ก็อยู่ที่เราเนาะ ผมทำหน้าที่ในส่วน โครงสร้างความแข็งแรงซ่อมยังไง
อาจารย์คะเดี๋ยวจะขอสัมภาษณ์รวมที่วันนี้ค่ะของทางวิศวกรหรือของทางพฤกษาด้วยนะคะอาจารย์อาจารย์อาจจะถาม
ได้ ได้ก็